WBC ออกคำสั่งด่วน นวพลเจรจาตัดเชือก เอสโตลาบิโอ โดยล่าสุดนั้นสภามวยโลกหรือ WBC มีคำสั่งด่วน ให้นวพลนครหลวงโปรโมชั่น รองแชมป์โลกอันดับที่สองรุ่นแบนตัมเวท ขึ้นชกตัดเชือกกับทางวินเซนต์ เอสโตลาบิโอ รองแชมป์โลกอันดับที่หกชาวฟิลิปปินส์เพื่อหาผู้ชนะไปชิงแชมป์โลกไฟต์บังคับกับผู้ชนะของคู่โนนิโตโดแนจูเนียร์กับทางอเล็กซานโด ซานติเอโก ที่จะได้เป็นแชมป์โลกคนใหม่จากการชิงแชมป์โลกที่ว่าง โดยทางสภามวยโลกหรือ WBC ขีดเส้นใต้จะต้องเจรจาให้ลงตัวภายในวันที่สามสิงหาคมนี้ สำหรับทางด้านเสี่ยหุยนายสุรชาติบอสใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นต้นสังกัดของนวพลได้เปิดเผยว่า ผมพร้อมที่จะจัดการชกไฟนี้ขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับโดยผมจะทุ่มเงินอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะเอาชนะการประมูลไฟให้ได้ ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันน่าจะรู้ผล โอกาสของนวพลในการชิงแชมป์โลกที่เขารอคอยมานานแสนนานมาถึงแล้ว นวพลจะต้องได้ชกในประเทศไทย โดยผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้ไฟนี้มีขึ้นในประเทศไทยเสี่ยหุยกล่าวนั่นเอง